นี้ไปพึงพากันตั้งใจ สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น การส่งใจไปข้างนอกมันมีภัย เดี๋ยวก็ไปเจอเรื่องดีเรื่องชั่ว เรื่องอะไรต่ออะไร การสำรวมจิตไว้ภายใน อันนี้มันปลอดภัย ดังนั้นให้พึง พากันสำรวมจิตใจของตน ให้ดี การสำรวมจิตก็อาศัยสติ สัมปชัญญะนี่แหละ ระลึกเข้ามาที่กาย ระลึกเข้ามาที่ใจ ใจตัวเองตั้งอยู่อย่างไร เป็นอยู่อย่างไร ก็รู้ หรือว่าเมื่อรู้ว่าใจมันไม่ค่อยตั้งลง ก็พยายาม เพ่งใจเข้าไปให้มันตั้งลงไป อย่าให้มันฟูขึ้นมา คอยรับอารมณ์ต่างๆภายนอกอยู่อย่างนั้น อันนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่สำรวมใจ การสำรวมใจ มันเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับผู้เห็นทุกข์เห็นภัย ในสงสารแล้ว เบื่อต่อความทุกข์ไม่อยากมาเสวยทุกข์ อยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้ ก็ต้องสำรวมใจ ไม่ให้มันไปเกาะไปคล้อง มันถึงจะพ้น จากวัฏฏะสงสารอันนี้ไปได้ ถ้าไม่ฝึกสำรวมใจ ปล่อยใจให้มันไป เที่ยวเกาะเที่ยวคล้อง อยู่ทั่วไปแล้วมันก็ ไปไหนไม่ได้แล้วจิตเนี่ย ตายแล้วก็วกเวียนอยู่ในโลกอันนี้แหละ หนีจากโลกอันนี้ไปไม่ได้เลย เว้นเสียแต่ผู้มีบาปกรรมหนัก อันนั้นจะอยู่ในโลกนี้ก็อยู่ไม่ได้ บาปกรรมมันฉุดคล้าไปสู่นรกอบายภูมินู่น ไอ้ผู้ที่มีจิตวนเวียนอยู่ใน โลกมนุษย์ของเรานี่มันเป็นเพียงแค่ว่า จิตใจมันไปผูกพันอยู่ ภายนอกมันไม่สำรวมเข้าไว้ภายใน เท่านั้นแหละเป็นเหตุให้ จิตวิญญาณอันนี้ ล่องลอยอยู่ในโลกอันนี้ <coughs> หาที่เกิดแล้ว โตมีบุญน้อย จะไปเกิดกับคนก็เกิดไม่ได้ ไปมาก็ไปเกิดกับสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละ อันหมู่นี้ต้องพิจารณาให้มันเห็น ถ้าไม่พิจารณา ให้เห็นเหตุผลเหล่านี้แล้วมันจะไม่ สำรวมใจ มันจะปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปตาม อำนาจแห่งความอยากความปรารถนา เพราะว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า นัตถิตัณหาสมานัตถิ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี บรรดาแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลาย มันก็ไหลหลั่งทั้งเทลงไป สู่มหาสมุทรทะเล อันมหาสมุทรทะเลนั้น ย่อมไม่อิ่มจากน้ำสักที ฉันใดจิตใจของบุคคล ผู้ไม่รู้แจ้งในธรรม ของจริงก็ไม่อิ่ม กับน้ำคือตัณหา เช่นเดียวกันนั่นแหละ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ มีแต่อยากได้ร่ำไป เห็นใหม่อยากได้ใหม่เรื่อยไปของเก่าเบื่อหน่าย เห็นของใหม่มาเอายินดีชื่นชมไป ในของใหม่ ถ้าหากว่ามีอายุยืนอยู่ ตั้งสักพันปีมันก็จะ เพลินไปอยู่ในพันปีนั่นแหละคน ผู้ไม่รู้ตัวไม่ตื่นตัว ไม่เห็นภัยในสงสาร ไม่ได้ฟังคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลก ก็จะต้องถูกความอยากนั้นครอบงำจิตใจ เมื่อความอยากมีแล้วอวิชชาเข้าไปอีก ทำจิตให้ไม่รู้ไม่ชี้อะไร ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษอะไร อย่างนี้นะ อวิชชากับตัณหานี่มันเป็นคู่กัน เพราะฉะนั้น ผู้ได้สดับคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สมควรที่จะเห็นโทษ ของกิเลสตัณหาเหล่านี้ มันไม่มีสิ้นสุดจริงๆ เราจะยับยั้งความอยากความปรารถนาอันนี้ได้ ก็ด้วยการทำสมาธิภาวนานี่แหละ หรือว่าด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์นี่ ถ้าบุคคลไม่มีศีลแล้วมันยิ่ง อยากไม่มี จุดหมายปลายทางเลย เมื่อมันอยากมาแล้ว รู้ว่าทำอย่างนั้นมันเป็นบาปแสวงหา เข้าของเงินทองอย่างนั้นมันเป็นโทษเป็นกรรมเป็นเวรมันก็ไม่ฟัง มันก็ดิ้นรนหาไปอย่างนั้นเนี่ย ก็แต่ขอให้ได้มา มันจะเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรอะไรก็ช่างมัน ลงลุยบาปเอาเลยทีเดียว บุคคลผู้หนาแน่นอยู่ด้วยอวิชชาตัณหา มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไป ปล่อยใจให้ล่องลอยไปตามอำนาจแห่งความอยาก ความอยากมันก็เกิดขึ้นจากความวิตก หรือความคิดนั่นเองแหละ ดังนั้น <coughs> การทำจิตให้เป็นสมาธิเนี่ย จึงชื่อว่ามันเป็นการระงับความอยาก ในหัวใจนี่ให้มันเบาบางลงไป อย่าให้มันอยากมากเกินไป นั่นน่ะมันสงบได้ จริงทีเดียวถ้าใจ รวมลงไปได้แล้ว แต่ขั้นเมื่อจิตถอนขึ้นมาแล้ว มันก็อยาก ความอยากมันก็ตามหลังคืนมา อันบุคคลผู้ไม่ละมันนะ ถ้าได้ละมัน เช่นนี้แล้ว แม้สมาธิมันถอนออกมา ความอยากมันก็ไม่ตามหลังมา ถ้ามีตั้งแต่ความรู้สึก เป็นปกติ รู้แจ้งในสังขารนามรูปตามเป็นจริง อยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ให้พากัน นึกถึงพุทธภาษิตนี้ ไปสอนใจของตนเข้าไป ว่า <coughs> แม่น้ำใหญ่น้อยทั้งหลายเนี่ย ก็ว่ามากแสนมาก ขังอยู่ในมหาสมุทรทะเล แสนกว้าง จนมองไม่เห็นฝั่งเลย น้ำนี่มันมากถึงขนาดนั้นแหละ พูดถึงทางลึก ก็ลึกเป็น พันๆเมตรลงไปนู่น อย่างนี้นะ แล้วพระศาสดาก็ยังทรงตรัสว่า ยังไม่มากเท่าตัณหาของคน ตัณหาของคนนี่มากกว่านั้น พระองค์เจ้าแสดงไว้ ดังนั้นเราเอาไปคิดไปตรอง ให้มันเห็น เมื่อเห็นแล้วมันจะได้เบื่อหน่ายในตัณหาเหล่านี้ จะไม่ได้สะสมมัน ให้หนาแน่นขึ้นในใจ มีแต่ตัดทอนให้มันน้อยเบาบางไปเรื่อยๆ เริ่มต้นก็แต่ตัณหาอยากฆ่าสัตว์ ตัณหาอยากลักทรัพย์ ตัณหาอยากประพฤติผิดในกาม ตัณหาอยากพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ตัณหาอยาก ดื่ม สุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ของเสพติดให้โทษต่างๆหมดนี้ อันนี้เป็นตัณหาอย่างหยาบ ควรละตัณหาประเภทนี้แหละก่อนเลยทีเดียว ถ้าไม่ละตัณหาประเภทนี้แล้ว จะไปละตัณหาที่สูงขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้ ไม่มีทางจะละได้ การที่จะละตัณหาไอ้อย่างละเอียดสุขุมไปกว่านั้นได้ มันต้องละตัณหา ส่วนหยาบนี้ให้มันได้เสียก่อน เป็นอย่างนั้น สำหรับผู้บวชเข้ามา ในพุทธศาสนาในเวลาบวชอยู่ มันก็ไม่มีอะไรแหละ ไม่ได้ทำบาปกรรมอะไร เพราะวินัยบังคับ เพราะมีการควบคุมกันอยู่ บุคคลเพียงแต่ ไม่ทำชั่วด้วย เกรงกลัวต่อ ผู้ ปกครองเท่านั้นน่ะ มันก็ไปได้ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแหละ คันเมื่อ ห่างไกลจากผู้บังคับบัญชาผู้ปกครอง อย่างนั้นไปแล้ว อย่างศึกขาลาเพศออกไปแล้วอย่างนี้ มันก็จะกลับไปทำ ชั่วเหมือนเดิม มันจะรักษาความดี ความสัตย์ความจริงในใจตัวเองไว้ไม่ได้เลย คนส่วนมากเป็นอย่างนั้นนะ นี่แหละ ความจริงใจนี่นะว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ รู้อะไรแล้วรู้จริงแท้ๆแล้วอย่างนี้ มันก็ไม่เสื่อมนะ ความรู้อันนั้นนะ มันก็ปรากฏอยู่ในใจเรื่อยไป แต่คนส่วนมากรักษา ความรู้สึกอย่างว่านี่ไว้ไม่ได้ มีแต่ปล่อยให้มันเกิดความรู้สึก ไปในทางลบอย่างที่เขาว่านั่นนะ เรียกว่าวิตกไปในทางบาปอกุศลกรรมนั่นนะ มากกว่าที่จะวิตกมาในทางบุญกุศล เป็นอย่างนั้น บุคคลผู้ไม่ทำสมาธิภาวนา ไม่ฝึกใจของตนให้สงบระงับ มันย่อมมีโทษมีภัยต่อตัวเอง มากมาย ทำให้ เป็นคนที่ เรียกว่าหาความสุข ไม่ค่อยจะได้ คนมีจิตใจเลื่อนลอยนะ เพราะว่ามันแส่ไปหาแต่เรื่องทุกข์ หาแต่เรื่องไม่ดี บุคคลผู้มีใจอ่อนแอเลื่อนลอยแล้ว กิเลสมันก็ครอบงำได้ กิเลสมันจะไม่จูงไปในทางสุขสบายเลย มันจะจูงไปในทางทุกข์ ทางเดือดร้อนนั่นแหละ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้อง ภาวนากำจัดความอยากความหิว ในหัวใจนี่ออกให้ได้ อย่าไปอยาก ดิ้นรน ทะเยอทะยานเกินขอบเขต ในการแสวงหาทรัพย์สมบัติ ถ้าไปเกินขอบเขตแล้วมันก็ได้ทำบาปอย่างที่ว่ามานั่นแหละ ดังนั้นเรื่องบาปนี่สำคัญมากนะ ในชีวิตของคนเรานี่นะ ผู้ใด เว้นบาปได้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาสูงพอได้ทีเดียว เพราะว่า เมื่อบุคคลใดเว้นบาปได้แล้วทำแต่บุญกุศลอย่างเดียว บุญกุศลมันก็เจริญยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะจิตใจไม่ได้วกเวียนไปหาบาปอีก เนื่องจากว่าละมันขาดไปแล้ว อย่างนี้แหละ ชีวิตจิตใจอันนี้มันก็จึงได้ก้าวหน้าไป ก้าวจากมนุษย์ก็ไปสู่สวรรค์ ในเมื่อมันยังไม่ถึงพระนิพพานก่อนนั้น อ้าวกลับจากสวรรค์ก็มาสร้างบุญบารมีในโลกนี้อีก มีแต่สร้างบุญกุศลบัดนี้ไม่ทำบาป คนผู้รู้จักเว้นบาปได้ในชาตินี้แล้ว เชื่อบุญเชื่อกุศลจริงๆแล้ว แม้ตายไปเกิด มาใหม่อีกมันก็มาสนใจในเรื่องบุญกุศลนั่นแหละ นิสัยเก่านะมันติดตามมา มันเคยฝึกมาอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้นยังว่าการ ทำความดีต่างๆวันนี้เราต้องฝึกเอาจนมันชิน จนมันเคยชินในใจนู่นนั่นนะ เช่นอย่างว่าก่อนนอนไม่ได้ไหว้พระอย่างนี้ก็นอนไม่หลับ เพราะเคยไหว้พระมา เว้นเสียแต่เจ็บไข้ได้ป่วย อย่างนั้น ทำอะไรทำให้มันเป็นนิสัยไปเลย อันนี้แหละที่ท่านว่านิสัยปัจจัยนั่นนะ เราฝึก ตนให้เป็นผู้มีนิสัยอันดี เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วนะเป็นอย่างนั้น เพราะคนแต่ละคนเนี่ยมันมีทั้ง นิสัยชั่วมีทั้งนิสัยดี ติดตัวมานี่นะ ดังนั้นเรามาต้องมาพยายามละนิสัยอันชั่วร้ายต่างๆออกไป การภาวนาเนี่ยมันต้องรู้อย่างนี้ ถ้า ไม่รู้จุดมุ่งหมายอย่างนี้นะ นั่งภาวนาอยู่ไปสักกี่ปีกี่เดือนมันก็ไม่ได้ผลเลย กิเลสก็แห้งเบาบางจากจิตใจไม่ได้ ต่อเมื่อใดได้ มีสติสัมปชัญญะสำรวมจิตใจของตนเข้ามาอยู่ภายใน เพ่งภาวนาเป็นอารมณ์อยู่ นี่เรียกว่าขั้นสมถะ คือการทำใจให้สงบ เมื่อใจสงบลงไปแล้วเราก็ใช้ปัญญาพิจารณา ธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาลงไป ตามความเป็นจริง ความเป็นจริงขันธ์ห้านี่ ไปไปเมื่อหมดเหตุปัจจัยไปแล้วมันก็แตกสลายจากกันไป ดินก็ไปหาดิน น้ำก็ไป รวมอยู่กับน้ำ ไฟก็ไปรวมอยู่กับไฟ ลมก็ไปรวมกันอยู่กับลมไปแล้วบัดนี้ แยกกันออกไปแล้ว สัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีแล้วบัดนั้นนะ มันเป็นอย่างนี้เรื่องของวิปัสสนา มันต้องเพ่งพิจารณาให้มันเห็นชัดๆลงไป บางคนก็ยังไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเป็นอย่างไร หรือว่ารูปนามเป็นอย่างไร อย่างนี้มีคนไม่รู้อยู่เยอะแยะเลย มันจะรู้ได้ยังไง จิตใจของตนยังหยั่ง ลงไปสู่ วิปัสสนานั่น ยังไม่ได้นี่ ตนยังไม่เคยคิดไม่ชำนาญพิจารณาอะไร เช่นนี้แหละมันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละก็เพิ่งรู้ซะ การเจริญวิปัสสนานี่ พระพุทธเจ้าทรง สอนให้กำหนดเพ่งดู ธาตุสี่ขันธ์ห้านั่นแหละก่อนอื่นนะ เมื่อเวลาร่างกายสังขาร มันวิบัติลง <coughs> ทุกคน เราต้องเตรียมตัวไว้เสมอแหละ แน่นอนนะความตาย ขวางหน้าอยู่นั่นเลย หลีกไม่พ้นนะ เตรียมตัว ตายด้วยแล้วก็ พยายามเตรียมตัว เตรียมเสบียงกลางคือบุญกุศล ให้มากไว้ในจิตใจ นั่น มันเป็นงั้น อันเรื่องของปัญญา เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เตือนตนอย่างนี้แหละ ไม่ให้ประมาท เตือนตนให้ระลึกได้ว่า ชีวิตนี่มันมีความตายเป็นเครื่องมาตัดรอน ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ไป จนตลอดกาลนานไม่มี ฉะนั้น เกิดมาในชาตินี้อายุก็ยิ่งน้อยด้วย ไม่เท่าไหร่ก็ตายจากโลกนี้แล้ว เราก็เห็นกันอยู่ดาษดื่น เรายังไม่ตาย แต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานั่น อาจตายไปก่อนแล้ว นั่นแหละเราก็ทบทวนดูสิ เราจะไม่ตายเหมือน กับท่านที่ตายมาแล้วหรือไม่มี มีใครรอดไปได้ เมื่อนึกได้อย่างนี้มันก็ไม่ประมาทแล้วสำรวมจิตใจของตน ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศล หัดปรงหัดวางขันธ์ห้านี้ลงไป ขันธ์ห้านี้ก็เคยอธิบายแยกแยะให้ฟังมาแล้ว หวังว่าก็คงรู้กัน รูป มันก็หมายถึง วัตถุที่มองเห็นด้วยตา วัตถุอันใดที่มองเห็นด้วยตาแล้ว จัดเป็นรูปทั้งนั้นเลย แต่ว่าอวัยวะร่างกายภายในนี่ เราจะมองดูด้วยตาหนังนี่ก็ไม่เห็นดอก เราต้องมองดูตัว ด้วยตาในคือตาปัญญา นั่นแหละ ดังนั้นน่ะ <coughs> ก็ต้องมองดูให้มันเห็น ส่วนที่เป็นรูปนั่น ส่วนที่เป็นนามบ่นี่ ได้แก่เวทนา เวทนาแปลว่าจิต จิตเสวยอารมณ์ อันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง ไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง ถ้า เป็นเวทนาห้าก็ เพิ่มเข้าอีกสอง โสมนัสสเวทนาโทมนัสสเวทนา นี่ ยินดีหลายมันก็เป็นทุกข์ ยินร้ายหลายมันก็เป็นทุกข์ ไม่ควรที่จะสำคัญว่า ความยินดีปีติใน ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองในลาภในยศต่างๆหมู่นั้นอย่างรุนแรงนี่ถือว่าเป็นความสุขสบายใจไม่ใช่หรอก มันยินดีมากเกินไปหลายบางคนก็หัวใจวายตายก็มี อย่างไปดูเขา ชกหมัดชกมวยกัน แม้แต่ดูอยู่ในโทรทัศน์ บางรายนะ เห็นเขาชกกันล้มลง ทำท่าจะตายบอกเงี้ย ตัวเองก็เลย เกิด หยุดหายใจขึ้นมา หายใจไม่ออก ในที่สุดก็หัวใจวายตายในขณะนั้นเลย นี่แหละคนไม่ฝึกใจตัวเองนะ ปล่อยให้มัน ยินดีอะไรต่ออะไรให้มันมากจนเกินขอบเขต โทมนัสความคับแค้นใจก็เอา คับแค้นเอาเหลือล้นพ้นประมาณ จนไม่เป็นอันอยู่อันกินนะ อันโมเนียมันทำให้คนหัวใจวายตาย ไปโดยเร็ว ดังนั้น ก็จึงฝึกจิตใจตัวเองนี่ไว้ ให้มันเป็นกลางอยู่อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นนะ อย่าให้มันหลง ยินดีเกินขอบเขตอย่าให้หลงยินร้ายจนเกินประมาณ ในโลกสงสารอันนี้นะ ต้องมีสติหักห้ามจิตใจตัวเอง ให้ได้ เนี่ยพวกเวทนาห้านะ ให้พึงเข้าใจ แต่เวทนานี่ก็สักว่าแต่เวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรเลย เหตุนั้นนักภาวนานักปฏิบัติธรรมแล้ว มันต้องเพ่งเวทนานี้ให้รู้เท่าให้ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็ จะถูกทุกขเวทนาในครอบงำจิต จิตใจก็จะปวนปั่นหวั่นไหวไปอยู่อย่างนั้นนะ สัญญาความจำหมาย ก็จำสุขจำทุกข์จำดีจำชั่วนั่นแหละ จำร้อนจำหนาว จำอดีตจำอนาคตจำปัจจุบัน สังขารสภาพที่ถูกปรุงแต่ง จิตให้คิดดีบ้างคิดชั่วบ้าง คิดไม่ดีไม่ชั่วบ้าง วิญญาณ ความรู้แจ้งทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายทางใจ นี่นะรวมเรียกว่านามธรรมมีอยู่สี่ประการอย่างนี้ ฉะนั้นให้พากันรู้ไว้ เมื่อรู้แล้วต้องเพ่งพิจารณาให้มัน เห็นลงว่าเป็นของเกิดของดับ อยู่อย่างนั้นไม่จีรังยั่งยืนเลย ไม่มีอะไรเป็นของยั่งยืน ทั้งที่ไม่เป็นรูปเป็นร่างอะไรเลย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่นะ เป็นแต่ความรู้สึกในทางดวงจิตเท่านั้นเอง เรียกว่าความรู้สึกสัมผัส ในระหว่างกายกับจิตกระทบกัน ก็ให้เกิดเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณขึ้นมา เป็นอย่างนั้น ต้องให้เข้าใจไว้ จิตใจมันก็มาหลงยึดหลงถืออยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอยู่นี่ มันจึงพ้นจากทุกข์ภัยในสงสารอันนี้ไปไม่ได้ พ้นจากความเกิดนี่นะ อันนี้ ความได้อัตภาพร่างกายอันนี้มาแล้วก็มาเฝ้าอยู่อย่างนี้ มารักษาดูแลปรนปรือมัน รักษาเท่าไหร่มันก็ไม่ยั่งยืนให้ ถึงเวลามันแปรปรวนทรุดโทรมมันก็ทรุดโทรมไปแปรปรวนไป แตกดับไป อย่างนี้นะ ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองให้มันเห็นแจ้งในขันธ์ห้านี้เข้าไป เมื่อมันเห็นแจ้งแล้วมันเพ่งดูแล้ว มันจะได้รู้ว่าขันธ์ห้าไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลย เป็นแต่เพียงที่อาศัยของดวงจิตในชั่วคราวเท่านั้นเอง เมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยแล้วขันธ์ห้านี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องแตกดับทำลายลงนี่ พิจารณาทุกวันทุกคืนไปมันเห็นแจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งไปอย่างนี้นะ ไปไปแล้วมันก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา มันเป็นอย่างนั้น เมื่อมันเบื่อหน่าย เท่าไรมันก็คลายความกำหนัดยินดี ในขันธ์ห้านี้ไปเท่านั้นแหละ ที่มันยังไม่เบื่อไม่หน่าย ก็เพราะมันยังไม่รู้แจ้งอย่างที่ว่ามานั่นแหละ ไม่รู้แจ้งขันธ์ห้านี้ตามเป็นจริง มันจึงหวงแหนมันไว้หลงยึดหลงถือเอาไว้ ยึดถือเอาไว้ด้วยความยินดีบ้างด้วยความยินร้ายบ้าง นี่นะคำว่ายึดถือนี่นะ ถ้าหากว่า เราไม่ยึดถือนี่ หมายความว่า เมื่อร่างกายอันนี้มันเป็นปกติก็ไม่หลงยินดีเพลิดเพลินกับมัน เมื่อร่างกายอันนี้มันวิบัติแปรปรวนไป ก็ไม่เสียใจไม่เศร้าโศก กับความแปรปรวนของขันธ์ห้าอันนี้ นี่ อันนี้แหละเป็นลักษณะของบุคคลผู้ ไม่ยึดถือขันธ์ห้านะ หรือถ้าจะว่าให้ เพิ่มเติมเข้าไปอีกก็เช่น ใครด่ามามันก็ไม่โกรธ ใครสรรเสริญเยินยอมามันก็ไม่เพลิดเพลินไม่ลืมตัว ทำใจให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่งอยู่อย่างนั้น อันนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้ ฝึกหัดปล่อยวางขันธ์ห้าอันนี้ ด้วยการเจริญปัญญาวิปัสสนา ให้แก่กล้าขึ้นใน จิตใจของตน ไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้ อันที่จิตใจมัน ดิ้นรนเดือดร้อนอยู่นี่ก็เพราะ มันหวงขันธ์ห้า มันสำคัญว่าเป็นเราเป็นของของเรา เพราะฉะนั้น สอนใจของตนอย่าให้หวงมันทุกวันทุกคืนไป เนี่ยเราก็จะพ้นทุกข์ไปโดยลำดับ ดังแสดงมา